มาเดินตลาดเซฟวันโกด้วยงบ 500 บาทจ้า
อันนี้แซลมอนดองป้า
อุ้ยน่ากินมาก
ไม้ละ10 บาททั้งร้านเลย
ทุกไม้10 บาท
นี่เต็มเลยป้านี่คุณแม่เขาทอดกันแบบร้อนๆเลยโอ้ยนี่ข้าวปุ้นซาว
ร้อนๆเลย ป้า เอดีน่า
นี่เดี๋ยวให้ดู
ค่ะ
ของกินเยอะมากเลยตลาดนี้
ใช่ อันนี้มังคุดคัดค่ะทุกคนเคยกินได้นี่ครั้งแรกนี่
นี่ขนาดยังไม่มืดนะคนยังเยอะมากเลยนะช่วงเย็นๆตลาดเซฟวันโกนะครับอยู่ที่สายไหมนะทุกคนนะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่4
ใช่ค่ะ
โมงเย็นจนถึง5 เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
โอ้นี่ผสมทุกรสเลยนี่ครับใครชอบกินบ้างครับกดบวก1มาหน่อย
ของมักเขาเลย
นี่ครับขนมไข่หงส์โอ้ดูลอดช่องวัดเจด
ของชอบเราเลย ใครเคยกินบ้างลอดช่องวัดเจด
มาต้องไปหอดวัดเจดเลยเขามาขายอยู่นี่
แม่
<laughs> ดีนะตลาดก็มีที่นั่งกินอาหารเต็มเลย
ใช่ ตลาดเขามีที่นั่งเยอะนะคะทุกคน ไทยแลนด์ฟินว้าว มาเดินตลาดเซฟวันโกด้วยงบ 500 บาทจ้า มาดูว่าจะได้อะไรบ้างค่ะทุกคน
เดี๋ยวพาไปดูกัน
มาหาของกินจ้ามือนี้จ้า
อันนี้ซอยแรกซอยแรก
ซอยแรก
อุ้ยแซลมอน
อุ้ยแซลมอน สวัสดีค่ะดูก่อนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยยำแซลมอน 99
ยำแซลมอน 99 ซาซิมิ 160
เดี๋ยวเดินดูกันอันนี้คือตลาดเซฟวันโกนะทุกคนนะอยู่ที่สายไหม
ลุง ลูกชิ้นทอด
ว้าว
ว้า
อันนี้ร้านแรกนะครับลูกชิ้นทอด
ไม้เท่าไหร่คะ ไม้10 บาท
ไม้ละ10 บาท ทุกไม้เลยเหรอครับ
10 บาททุกไม้
ทั้งร้านนะครับไม้ละ10 บาททั้งร้านเลย
ทุกคนลูกชิ้นทอดนะคะทุกไม้10 บาท
นี่เต็มเลยป้านี่คุณแม่เขาทอดกันแบบ
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลย โอ้ เอาใส่เองนะว่าพอกิน
กินอยู่บ่
<laughs> กินดีกว่า
โอเค อันนี้5 ไม้
ไม้ละ10 บาทเดี๋ยวผมขอดูหน่อย โอ้นี่คุณแม่เขาทอดร้อนๆเลย
มีหลายแบบนะมีเกี๊ยวมีไส้กรอกมีปูอัดนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาราดเอ้ยแยกค่ะแยก
นี่ครับ ลูกชิ้นทอด กองภูเขาอ๋อมันกองเป็นภูเขาจริงนะ
ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะร้านแรก50 บาท
โอ้เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ย แซลมอน
แซลมอน
50 บาทเหรอ
โอ้ยกล่องละ50เหรอ
กล่องละ50มีอะไรบ้างเนี่ยกุ้งดองแซลมอนดองปูดอง
อ๋อเอาแซลมอน 80
กั้งดองแมงกะพรุนหอยเชลล์
อุ้ยน่ากินมากเลยอะเดี๋ยวผมให้ดู
อันนี้ เอาอะไรดีเอาแซลมอนค่ะ
พัดลม อันนี้แซลมอนดองป้า
อุ้ยน่ากินมาก
เฮ้ยไม่แพงนะผมว่า80 บาทเนี่ยนี่ครับได้มาแล้ว
แซลมอนดอง80 บาท
เหลือเท่าไหร่
เหลือ 370 เพิ่งเดินเข้ามา
อันนี้เพิ่งเดินเข้ามาไม่ไกลนะเนี่ย มันคือร้านนี้อย่างนี้ดาว
อันนี้มังคุดคัดนี่ ต้องมาลองเขาไม่ค่อยกินเลยเขาอยากลองครั้งแรก
มีใครเคยกินบ้างครับมังคุดคัด
เอามังคุดคัดไม้หนึ่งค่ะนี่ค่ะทุกคนร้านนี้มังคุดคัดแล้วก็เอาองุ่นใส่คัดมัด
คือเขาคัดมาเลยเหรอ
ใช่คนละอันคนละอันอันนี้มังคุดคัดค่ะทุกคนมาดูว่ารสชาติจะเป็นไงไม่ค่อยกินได้นี่ครั้งแรกนี่
มันเป็นยังไง
มันจะกรอบๆหวานๆ
เขาคัดมาแล้วเหรออ๋อมันเหมือนถึงว่าเขาคัดมาเหรอ
เฮ้ยมันอร่อยมากมันกรอบๆ
ใช่ไหมพี่มังคุดคัดคือคัดมาเหรอ
มันเป็นมังคุดที่ยังไม่สุก
มังคุดที่ยังไม่สุกแล้วก็เป็นเขาคัดออกมา
อ๋อ
เฮ้ยแต่อร่อยนะมันกรอบๆหวานๆดี
ไม้เท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
ตอนนี้เหลือ 320ไปต่อ
ป่ะ แมงทอดแมงทอด
แม่งทอดแม่ ขายยังไงคะ
เริ่มต้น30ค่ะลูกค้า
เริ่มต้น30เอาดักแด้ ค่ะ
ของกินเยอะมากเลยตลาดนี้
ใช่
เขาเปิดทุกวันไหมครับ ตลาดเปิดทุกวันนะทุกคนนะเขาเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง เที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนเลยป้า
นี่เดี๋ยวให้ดู
พริกไทยใส่ได้ไหมคะ
ใส่ได้ค่ะ สองอย่างอันนี้คือรวมได้
อ๋อรวมได้รวมได้
เหรอคะไม่เป็นไรพี่เขาใส่ไปแล้วเอาดักแด้อย่างเดียวเนี่ย
นี่ทอดสดๆเลย
มีอะไรบ้างเนี่ยมี รถด่วนจิ้งหรีดอันนี้ก็จิ้งหรีดต่างกันยังไงคะ
รถด่วน
สดิ้ง
อ๋อสดิ้งอะสดิ้งตัวเล็กกว่า
จิ้งหรีด อุ้ยมีด้วงด้วย
ด้วงสาคู
เรื่องสาคูอ๋อ
ขอบคุณครับ อันนี้เท่าไหร่ดาว
อันนี้ 30 บาท
30อุ้ยอันนี้ครึ่งผ่านไปเท่าไหร่ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วอุ้ยยังเหลืออยู่
เฮ้ย แต่เรายังเดินไม่ทั่วเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้แค่ซอยแรกเงินจะหมดแล้ว
<laughs> ไปต่อ
ไปต่อ
มาจ้ะทุกคนอันนี้ซอยที่2นะนี่ขนาดประมาณ5 โมงกว่าๆนะคนยังเยอะมากเลยอันนี้อย่าง
อุ้ย ส้มตำ
ย่ำบ่
ตำเส้นเล็กก็มีเหรอคะทุกคนดู ตำป่า 60 ข้าวปุ้นปลาล่าสวัสดีค่ะ
เริ่มที่60 บาทนะ โอ้เริ่มที่ 50 บาทข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาว
ตำปูปลาร้าใส่ตอนปลาร้ากินยังดีวะ
นี่
อยากกินยัง
เอานี่ละ
ข้าวปุ้นซาวปลาร้าบ่เอาข้าวปุ้นซาวปลาร้าเนี่ยจ้ะสุดหนึ่งเขามาพอร้านนี้เขาต้องหยุดค่ะทุกคนค่ะคนมักตำมักย่ำค่ะโอ้อันนี้เราสั่งข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าไปนี่แต่ตำก็ไม่แพงนะลุง
เริ่มที่50 บาท
เริ่มต้น50 บาท
เริ่ม50 บาท
อุ้ยบอเมน40 บาท
อ๋อ40 บาทนี่ตำปูปลาร้า 40 บาท
ปูปลาร้า 10 บาท 40 บาท ข้าวปุ้น10 บาท
ขนมจีน ได้แล้วเหรอดาว
ได้แล้ว
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้100 บาทเราสั่งตำเส้นเล็กแล้วก็ตำปูปลาร้า
อันนี้อะไร
อันนี้ หมึกชุบแป้งทอดตัวละ40 บาท
ตัวเบลเริ่มดูดิโอ้ดูนี่
ว้า น่ากินมากเอาตัวหนึ่งค่ะ
โอ้นี่เขาทอดสดๆเลยปลาหมึกชุบแป้งทอดนะครับทุกคนนะตัวละ40 บาท
เจอตัวจริงสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ของหนูไม่ต้องตัดนะคะเอาเป็นตัวเลย
โอ้นี่
อันนี้คือหมึ
หมึก
กชุบแป้งทอดตัวละ40 บาท
ใส่น้ำจิ้มไหมคะ
ราดเลยค่ะ
ราดเลยครับ โอ้นี่
ขอบคุณค่ะได้มาแล้ว
ขอบคุณครับ เหลือจากบาทละดาว
เหลือ150
ของกินเยอะมากขนาดเรามาแบบช่วงแบบไอ้นี่นะคนยังเยอะมากเลยนะช่วงเย็นๆนี่ขนาดยังไม่มืดนะคนยังเต็มเลยอ่ะโอ้นี้
ใช่ค่ะ
กุ้ยช่าย4รส
อยากกินอันนี้
ไข่หงส์ไข่หงส์อ๋อมีหลายรสเหรอ
เท่าไหร่คะ
ชุดละ30 40 50รวมได้นะคะ
อ๋อนี่ผสมเหรอครับ
เอาผสมชุดหนึ่งค่ะ
เป็นผสมมันเทศ
มันผสมใบเตย
ใช่ค่ะ
กับใบเตย
เป็นมันคนละชนิดกัน
อ๋อ
อ๋อ
ทำจากมันทุกตัวเลย
โอ้นี่ผสมทุกรสเลย
30 บาท
นี่ครับใครชอบกินบ้างครับกดบวก1มาหน่อย
ของมาค่ะเลย
นี่ครับ
30ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ย
แพนด้าจังเหรอ
เหลืออยู่นะ
อันละ10 บาทเหรอ
อันละ10 บาท แพนด้าจังไทยากิชิ้นละ10 บาท
เฮ้ยเดี๋ยวมาลองดีกว่าเฮ้ยมีหลายไส้นี่หว่า นี่
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ไม่เป็นไร
ไส้ถั่วแดงขอบคุณครับอันนี้ไส้อะไรดาว
ขอบคุณค่ะ อันนี้ถั่วแดง
โอ้ยพี่เขาแถมให้เหรอ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ลองชิมดูโคลาน
อันนี้ชิ้นละ10 บาทค่ะทุกคนอุ้ย
ขนม อะไรนะแพนด้าจังนะไทยากิใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อยรสอะไร
อร่อยอันนี้มันม่วงเอ้ยอันนี้ถั่วแดง
ถั่วแดงถั่วแดงไม่แพงนะ10 บาท เออไป
ชอบ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้เลยมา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 
ปลาหัวขาดแล้วค่ะ
<laughs>
ปลาหัวขาด
เชิญเลยครับเชิญเลยครับหนึ่งสอง
ได้ยัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ใช
ใช่แล้ว
่
กดคิวพี่แล้วเนี่ย
อ๋อได้เลยมา
ได้เลยเชิญเลย
แม่กับพี่
ค่ะพี่
ครับ
สาวก็ชอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอร่อยมาก
<laughs> ขอบคุณครับ ลอดช่องไหมดาว
เธออยากกินลอดช่องเหรอ
ใช่เราอยากกินมันอันละ35ใช่ไหมพี่งั้นเอาชุดหนึ่งเอาชุดหนึ่ง
เอาชุด35
นี่35 บาท
เอาอยากทานเลยไหม
ทานเลย นะเอาแบบพร้อมทานเลยอันนี้ลอดช่องวัดเจดนะครับผม35 บาท
อุ้ยเขาราดแบบน่ากินมาก
อ๋อเขามีเป็นชุดเลยโอ้นี่พี่ผมขอดูหน่อย โอ้ดูลอดช่องวัดเจด ของชอบเลยของมักเลยนี่
ของมักไอ้ลุงเพราะชีวิตไอ้ลุงขาดหวานบ่ได้
อุ้ยดาวลองซิมเบิ้งลองซิมเบิ้ง เอาปลามานี่เอาปลามานี่เดี๋ยวให้ดูนะ
อันนี้ใครเคยกินบ้างลอดช่องวัดเจด
ลอดช่อง มาต้องไปหอดวัดเจดเลยเขามาขายอยู่นี่
แม่
<laughs> เดี๋ยวมาลองชิมดูจะเป็นยังไง มันไหม
อร่อยหวานมัน
มันน่าจะหอมมันมากอะ
แล้วเราชอบลอดช่องเส้นดีมากเลย
เออ
นุ่มมากเลยเส้นลอดช่องแล้วก็หอมด้วย
เอาตังทอนก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับเหลือจากบาทละดาว
60 70 75 บาท
60 บาท ได้อีกอย่างมา
ได้โค้กกับน้ำเปล่า
เท่าไหร่อันนี้ขวดละ10 บาท
ใช่
อันนี้แล้วก็โค้กขวดหนึ่งซื้อยังไม่อีกน้ำอารมณ์
น้ำโค้ก
อันนี้เท่าไหร่
20
อันนี้อีก20
ของลุง
ของลุง ใส่คุกไปเลียวเอามาล่องเบิ่งได้ยังแน่
ใส่คุ้ม มาดูว่าได้อะไรบ้างมา ตำบักฮุง
ตำบักฮง
เช็ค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 ขาดบ่ได้เลย <laughs> มาย่างตลาดต้องกินค่ะ คือตำบักฮุงนี่ล่ะ
เฮ้ยแต่ดีนะตลาดก็มีที่นั่งกินอาหารเต็มเลย
ใช่ ตลาดเขามีที่นั่งเยอะนะคะทุกคน งบ500ตกคนละ100กว่าบาทอุ้ยปลาแดกตอนแหม
นี่ที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ ตำปูปลาร้าเนี่ย
แมนตำปูปลาร้าปลาแดกตอน
โอ้ยนี่ข้าวปุ้นซาว
ว้าเอดีน่าสาวลูกเคิงเขากินข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลาร้าค่ะยังมาเบิดได้นี่ เขามีอันนี้ให้พร้อม นี่แซลมอนเฮาอุ้ยอันนี้หอมแห้งหอมปลาแดกแห้ง อันนี้แซลมอนอยู่บ้านกินปลาคอเขากรุงเทพกินแซลมอน
<laughs> อุ้ยเราได้หลายอย่างอยู่เนี่ย
เออ นี่มือไข่ซุปแป้งทอด นี่
ไปเลย
ถึงเวลากิน
เราได้แหละ1 2 3 4 5
2 3 4 5 6 7
6 7
8 9 10
โอ้10 อย่าง
10 อย่างมา
ลองซิมเบิง
อุ้ยเขาอยากซิมอันนี้แห้ง แซลมอนดอง อันนี้80 บาท
ของแต่ละอย่างก็ไม่แพงนะ
ใช่ราคาหลักสิบ
ส้มตำเริ่มต้น 40 บาท
แล้วเขาทำน่ากินมาก
โอ้แล้วดูเนื้อดิ ไป
แซลมอนดีนะ ทุกคน เนื้อแซลมอนดีมากอันนี้ตำบักหุ่งตอนค่ะไม่ซิมีตอนปลาร้าที่เขาเอาให้เบิงเขาสั่งแบบปลาร้าตอนนี่ <laughs> ตำบักหุ่งตอนปลาร้าจ้า
สายฉีกตอน
เออเข้ามา
อืม
ฟิวกินอยู่เพื่อนเลยอ่ะ
นี่ เอดิน่าโดนเขาปุ้นโอ้
โอ้เป็นตาแสบแต่ซิมเลยเด้อ
แซ่บปะ
บอก
แซ่บ
ซิมแน่ซิมแน่
ไอ้ดาวลองซิมเบิง
มันสิดีเข้าตาเธอบ่ล่ะ
นี่เอานี่เอานี่ห้อง เออกินเป็นตำสั่วเลย
กินไปตำสั่วเลย
มันเป็น เขาเอิ้นน้ำยาน้ำอะไรยังก่อน
ขอจีนเศร้าน้ำปลาร้าแซ่บ
ข้าวปุ้นซาว
อุ้ยแซ่บอีหลี
ข้าวปุ้นซาว
อันนี้อร่อย50 บาท
กินผสมกันเลย
กินกับของอันตำบักหุ่ง
อืม
ขอบคุณมาก
ทั้งหมดนี้หมดเงินไปเท่าไหร่ละ
ถ้าเอาไปซื้อที่สู10 บาท
เป็นเท่าไหร่490
490เหลือ10 บาท
นี่อันนี้เราซื้อทิชชู่มาอีก10 บาทอันนี้10 บาทเหรอ เป็น490
งบวันนี้490 บาทจ้ากิน3คนจ้ะนี่